ท่านผู้ชมเห็นไหมคะลังที่เราใส่ไว้ช่วงหน้าแล้งอะค่ะเวลาต้นไม้มันร้อนๆเนี่ยเราก็ใส่เอา กระถางต้นไม้ใส่ไว้ในรางน้ำเนี่ยพอดีฝนตกมาน้ำเยอะมากเลยค่ะ <laughs> ดูดิเกือบท่วมแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมาตักออกแล้วค่ะ ส่วนมากต้นไม้เราก็จะใส่ในลังหมดเลยนะคะ เป็นพวกบอนสี เราก็จะใส่ในลัง ฝนตกอีกแล้ว ตกแล้วค่ะท่านผู้ชมฝน เดี๋ยวรีบตักก่อน หน้าฝนก็อย่างเงี้ยค่ะ ต้องมาคอยตักน้ำออก มีรังนี้รังเดียวนะคะที่น้ำเยอะนอกนั้นก็ไม่เยอะ น้ำไม่ไม่เยอะค่ะ รังนี้ก็จะมีนิดหน่อย เรียบร้อย นี่ ท่านผู้ชมดูนะคะ จะไม่ให้ช่วยได้ยังไงอ่ะน้ำ ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน น้ำก็จะเยอะ สีสวยๆ หนอนก็ชอบ นี่เป็นกระถางใหญ่ๆ ส่วนมากเราก็จะปลูกลงกระถางนะคะ นี่ก็เป็นอโกเนมา แล้วก็ทางด้านโน้นค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เรามาตักน้ำออกจากลังค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ